เคารพรักทุกท่านนะครับ การเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นการเลือกตั้งผู้ว่าราชการ กรุงเทพมหานครครั้งที่สิบนะครับซึ่งจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่สามมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับภายหลังการลาออกจาก ตำแหน่งนะฮะก่อนวาระของมรว.สุขุมพันธ์บริพัตรในวันที่เก้ามกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นะฮะได้กำหนดเปิดรับสมัครผู้ เลือกตั้งนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับการเตรียมความพร้อมของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะได้สั่งการให้ ในระดับกองบังคับการและก็สน.เนี่ยได้มีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย การเลือกตั้งนะฮะซึ่งบชน.ก็ได้มีสปก.ของบชน.ในส่วนบก.ต่างๆก็จะมีบก.เป็นสปก.ของบก.ต่างๆแล้วก็สน.ก็จะมีบก.ของสน.ต่างๆด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะฮะก็ได้มีการกำหนดแผนการรักษาความสงบเรียบร้อยและการจัดการจราจรในการรับสมัครเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและก็รวมทั้งการ ลงคะแนนนะครับในวันที่ สามมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับแนวคิดในการปฏิบัติในแผนการปฏิบัตินั้นนะครับเราได้มีการเตรียมการดำเนินการไว้สี่ขั้นตอนนะครับในขั้นแรกเนี่ยขั้นการเตรียมการเนี่ยก็จะเป็นการรวบรวมข้อมูลฐานข้อมูลทั่วไปนะฮะการข่าวนะรวมทั้งการจัดอบรมเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆรณรงค์การใช้ ใช้สิทธิ์นะฮะรวมทั้งการป้องกันการทุจริตการเลือกตั้ง ขั้นที่สองเนี่ยฮะก็เป็นขั้นก่อนการเลือกตั้งนะครับก็จะมีการระดมกวาดล้าง ก่อนการเลือกตั้งเจ็ดวันนะฮะซึ่งในช่วงนี้เนี่ยบก.ต่างๆและก็สน.ต่างๆนี่ก็ได้อยู่ในระหว่างดำเนินการนะครับรวมทั้งการอบรมซักซ้อมความเข้าใจ จัดชุดสืบสวนหาข่าวนะฮะชุดป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดการรักษาความสงบจุดปราศัยต่างๆการป้องกันการทำลายป้ายรวมทั้งซักซักซ้อมความเข้าใจและการวางตัวเป็นกลางนะครับซึ่งในช่วงในสัปดาห์นี้นะฮะก็จะมีการอบรมนะฮะได้มีการกำหนดนะฮะแล้วก็นัดหมายให้ กองบังคับการต่างๆแล้วก็ทางผู้กำกับการรองผู้กำกับการรวมทั้งรองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนนะฮะก็จะเข้ามาที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลน่าจะเป็นประมาณกลางสัปดาห์นะฮะเพื่อที่จะกำชับการปฏิบัติในเรื่องของกฎหมายต่างๆแล้วก็วิธีการปฏิบัตินะครับในส่วนขั้นตอนที่สามในวันเลือกตั้งนะครับเราก็จะมีการรักษาความสงบเรียบร้อยหน่วยเลือกตั้งจัดเตรียมพนักงานสอบสวนนะรวมทั้งการติดตามผลการสืบสวนสอบสวนคดีกรณีที่มีการกระทำความผิดรวมทั้งการรายงานสถานการณ์การเลือกตั้งด้วยนะครับในขั้นตอนที่สี่นะครับขั้นตอนหลังวันเลือกตั้งนะฮะซึ่งศูนย์ของบก.และก็สน.ก็จะสรุปสรุปผลมายังที่ สปกของบชนนะครับแล้วก็จะมีการปฏิบัติการด้านการข่าวอย่างต่อเนื่องนะรวมทั้งการระดมกวาดล้างหลังเลือกตั้งด้วยนะครับก็มีการเร่งรัดติดตามสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีกรณีมีการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นแล้วนะฮะจะต้องมีการเร่งรัดให้ดำเนินการให้เร่งรีบนะครับแล้วก็เร่งรัดสอบสวนเจ้าหน้าที่ที่วางตัวไม่เป็นกลางนะรวมทั้งการประเมินผลการปฏิบัติในภาพรวมทั้งหมดนะครับซึ่งการจัดศูนย์ปฏิบัติการและก็การจัดกำลังในการปฏิบัตินั้นนะฮะกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ได้จัดสปกนนะฮะที่บชนที่ห้องปรุษหนึ่งนะครับบกนหกนะฮะได้จัดสปกบกนหกที่บกนหกนะฮะโดยจัดกำลังพลหนึ่งกองร้อยดูแลในขณะนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับในส่วนบกอื่นๆนะฮะก็ได้มีการจัดตั้งสปกนะฮะในส่วนของบกต่างๆนะฮะรวมทั้งในวันนี้นะฮะสนสำราญสำราญราชนะฮะก็จะได้มีการจัดสปกสนบริเวณศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะฮะด้านตัดติดกับถนนดินสอนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สำหรับการจัดกำลังของสปกในสนต่างๆทุกพื้นที่นะครับจะได้มีการดำเนินการจัดจนกระทั่งเสร็จสิ้นภารกิจในวันเลือกตั้งนะก็คือวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การจัดกำลังพลนั้นนะฮะบชนก็จะมีสรสเลือกตั้งของบชนนะฮะซึ่งมีท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นผอ.ศูนย์นะครับมีชุดประชาสัมพันธ์นะฮะก็จะมีผมนะฮะซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการฝ่ายบริหารแล้วก็เป็นโฆษกของบชนนะฮะเป็นหัวหน้าชุดชุดสืบสวนหาข่าวนะฮะก็จะมีท่านพลตำรวจตรีปริญญาจันทร์สุริยาเป็นหัวหน้าชุดนะฮะชุดพนักงานสอบสวนหรือชุดสถานที่รับสมัครนะฮะก็จะมีผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกเป็นหัวหน้านะฮะซึ่ง อำนวยความสะดวกและก็ควบคุมดูแลความเรียบร้อยอยู่นะครับ ในส่วนของชุดรปภสถานที่สำคัญนะฮะตรงนี้ประมาณ สี่ร้อยหกสิบแปด นายนะฮะผู้กำกับทุกพื้นที่นะฮะเป็นหัวหน้าแล้วก็มีชุดเคลื่อนที่เร็ว ของสนนะฮะชุดละห้านายจำนวน สี่ร้อยสี่สิบ นายชุดรปภหน่วยเลือกตั้งในปีนี้เรามีหน่วยเลือกตั้ง หกพันห้าร้อยสี่สิบแปด หน่วยนะครับซึ่งก็จัดกำลังพลหน่วยละสองนายนะฮะก็ใช้กำลังพล หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบหก นาย นะฮะชุดรปภสถานที่นับคะแนนนะฮะสี่เขตเอ่อเขตละสี่นายนะฮะจำนวนห้าสิบเขตนะฮะก็สี่ร้อยสี่สิบนาย คณะอนุกรรมการสืบสวนสอบสวนเขตละสามนายจำนวนห้าสิบเขตหนึ่งร้อยห้าสิบนายชุดป้องปรามนะฮะรวมทั้งหาข่าวการเลือกตั้งนะฮะเขตละสี่นายจำนวนห้าสิบเขตนะฮะสองร้อยนายรวมกำลังพลใช้ทั้งหมด หนึ่งหมื่ หมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบสี่ นายนะฮะซึ่งกำลังพลเนี่ยของบชนเนี่ยก็ไม่พอเพียงนะครับเราก็ได้ขอสนับสนุนกำลังพลจากหน่วยต่างๆของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะจำนวน สามพันเก้าร้อยห้าสิบ นายนะฮะประกอบด้วยบชกจำนวน เจ็ดร้อย นายนะครับบกตชดจำนวน เจ็ดร้อย นาย ภาคหนึ่งนะฮะเจ็ดร้อย นายภาคสอง เจ็ดร้อย นายแล้วก็ภาคเจ็ด เจ็ดร้อย นายบชปสอีกสองร้อยห้าสิบ นายแล้วก็สตมสองร้อย นายนะฮะรวม สามร้อย สามร้อย สามพันเก้าร้อยห้าสิบ นายนะครับ ซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะโดยท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กำชับการปฏิบัติในการประชุมสปกมายังบชนนะครับแล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เข้าประชุมด้วยที่ตรนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยท่านผบตรได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะได้ดำเนินการด้วยความเป็นกลางและก็ดำเนินการให้เกิดความสงบเรียบร้อยอย่างเต็มที่นะฮะซึ่งกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ได้เตรียมความพร้อมไว้อย่างเต็มที่แล้วนะครับสำหรับอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็จะเป็นการแถลงข่าวเรื่องกรณีการนัดหมายรวมตัวกันของกลุ่มคนไทยหัวใจรักชาตินะฮะนำโดยนายชัยวัฒน์สินสุวงศ์นะฮะได้นัดประชุมกันในวันที่ สิบเก้า วันที่ ยี่สิบ มกราคมที่สนามม้านางเลิ้งที่ผ่านมานะซึ่งใน การประชุมในวันที่ สิบเก้า และวันที่ ยี่สิบ เนี่ยก็มีคนเข้าร่วมประมาณ สองพัน คนเศษนะครับแล้วในวันนี้เนี่ยฮะเวลาประมาณ เก้านาฬิกานะฮะวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กลุ่มคนไทยหัวใจรักชาตินะฮะซึ่งนำโดยนายชัยวัฒน์สินสุวงศ์เนี่ยฮะก็ได้มารวมตัวกันบริเวณหน้าลานพระบรมรูปทรงม้านะฮะติดกับสนามเสือป่า นะครับก็ได้มีคนมารวมตัวกันนะฮะในช่วงเวลา เก้านาฬิกาเนี่ยไปตรวจสอบมีประมาณ สองร้อย นายนะซึ่งขณะนี้เนี่ยจากการตรวจสอบจากกล้อง ซี ซี ที วี ในที่ประชุมสปกของบชนนะครับก็จะมีประมาณไม่เกิน ห้าร้อย นายนะครับซึ่งทางกลุ่มก็ใช้เครื่องขยายเสียงนะฮะในการประชาสัมพันธ์ปราศัยเกี่ยวกับเรื่องเขาพระวิหารนะแล้วก็แถลงข่าวซึ่งนายชัยวัฒน์สินสุวงศ์เนี่ยก็จะแถลงข่าวเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจากนั้นก็จะเดินไปที่กองบัญชาการกองทัพบกนะครับพระวิหารนะครับหลังจากนั้นก็จะเสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็ยกย้ายเป็นไปกันกันไปตามปกตินะครับซึ่งในส่วนของการชุมนุมนั้นก็ถือว่าเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะมาตรา หกสิบสามนะซึ่งระบุว่า บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธนะฮะการจำกัด เสรีภาพตามวรรคหนึ่งนะฮะจะกระทำไม่ได้เว้นแต่อาศัยตามอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีประเทศอยู่ในสภาวะสงครามหรือระหว่างเวลาที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินหรือประกาศกฎอัยการศึกนะฮะซึ่งในกรณีดังกล่าวนั้นนะฮะทางกองบัญชาการตำรวจนครดูแลความสงบเรียบร้อยนะครับซึ่ง กลุ่มผู้ชุมนุมก็ควรจะปฏิบัติ ตามกฎหมายโดยเคร่งครัดนะฮะแล้วก็ในส่วนของการดำเนินการนั้นในวันนี้เนี่ยก็กองบัญชาการก็ได้มอบหมายให้กองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งนะฮะได้จัดกำลังดูแลพี่น้องประชาชนตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มกราคมนะจนกระทั่งถึงขณะนี้เหตุการณ์เป็นปกติไม่มีเหตุการณ์ที่ไม่เรียบร้อยแต่อย่างใดนะครับสำหรับกฎหมายเน้นตรงที่มาตรา ห้าสิบเจ็ด นะฮะเป็นหลักนะฮะแล้วก็ในวันเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีมาตรา ห้าสิบแปด นะฮะเกี่ยวกับการจัดรถหรือยานพาหนะ รับส่งนะฮะผู้ใช้สิทธิ์นะครับในส่วนของมาตรา ห้าสิบเจ็ด นะคำนวณเป็นเงิน ให้แก่ผู้ใดนะฮะ วงเล็บสองเนี่ยก็เหมือนกันนะครับแต่ก็จะเป็นการนำเสนอให้นะฮะโดยทางตรงหรือทางอ้อมแก่ชุมชนนะสมาคมมูลนิธิวัดสถาบันการศึกษานะฮะสถานสงเคราะห์เกิดอุบัติเหตุหรืออาจจะเกิด